สวัสดีครับผมหมาเหงาสตอรี่นะครับผมวันนี้ผมมาอยู่กันตีนี่
สวนของบัวบานม่วนขนาดเจ้า
เอ ออยู่เขาอยู่กันที่ไหนพี่
ตอนนี้ อำเภอเวียงเชียงรุ้งจังหวัดเชียงรายค่ะบ้านป่าซางค่ะ
เยโลก็คือว่าบัดเดี๋ยวเนี่ยคือบัดได้อยู่ตีเจียงไฮ้แล้วครับพี่
มาได้อยู่แล้วบ้านที่เชียงรายก็คือปล่อยเจ้าแล้วแล้วก็ลาออกจากร้านหัวหันคันที่เชียงรายค่ะมาทำสวนนะเจ้าทำสวนเงาะเก็บเงาะแล้วก็เลี้ยงไก่นะเจ้ากับคุณพ่อืแต่กลางคืนก็ไป
อ ม
ร้องเพลงนะเจ้าไปร้องเพลงที่ร้านไมเฟนเชียงรุ้งค่ะถ้าเกิดแม่ตอนวันไหนเราบ่ได้เก็บเงาะบ่มีออเดอร์เตื้อก็ขายส้มตำค่ะอยู่ที่หน้าปากตังเข้าสวนเลยที่บ้านป่าซางเลยเจ้า
อืม เอ้ยถือว่า มีความสุขดีครับพี่ช่วงนี้
มีความสุขมากนะแต่มันก็เหนื่อยแต่เหนื่อยแล้วมีความสุขที่เราได้อยู่กับพ่อกับแม่มีความสุขกับที่เราอยู่แบบ
อืม
เข้าเราบ่ได้ซื้อน้ำเราบ่ได้ซื้ออย่างเงี้ยเจ้าแล้วก็เลี้ยงหลานน้อยตัวเองหลานน้อยก็กำลังขวบ11เดือน
อืม แล้วลูกปีเหรอลูกปีเหรอ
ลูกพี่ยังบ่มีเลย ใครจะมาเป็นพ่อตัวบอ
<laughs> โอ้โห อีวันเนี้ย
จำเป็น
ในเมื่อมาละพี่ปาไปรีวิวสวนหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ปีก็อยู่แต่ในสวนอย่างเดียว
ได้เลย
ไป
โซนนี้ค่ะอันนี้โซนนี้จะเป็นโซนของสวนเงาะ
นี่พี่อันนี้ต้นอย่างมีหนาม
ต้นงิ้วเจ้าป่อปลูกไว้ให้ลูกเปิ้นปีนก็ยังได้บอกฮู้ป่อปลูกไว้ให้ข้าเจ้าขึ้น
<laughs> อ๋อ
แต่ก่อนท่านนี้จะเป็นสวนบักขนัดนะพอสังเกตจะมีบักขนัดกันเนี่ยที่ล้มละเนี่ยละนะเพราะว่าเป็นสวนบักขนัดมาก่อน
อืม
แล้วก็ไอ้ปลูกอันนี้แซมพออันนี้ได้ตีแล้วเนี่ยคนงานกำลังเก็บอันนี้มันใช่ไผ่นะเจ้าคุณแม่ดิฉันเอง
อืม <laughs>
คุณแม่ของดิฉันเองอันนี้เป็นสวนเงาะอันที่หันโล่งๆนี่แบบเจ้าบาโดกนะอันนี้ก็คือเก็บไปแล้ว
อืม เก็บไปแล้ว
แต่ข้างหลังปุ้นจะแบบว่า ยังไม่ได้เก็บเปิ้นว่าเพื่อจะมาเหมาสวน
อ๋อกี่ให้นี่เปะ
ครับ อันนี้ประมาณเกือบ10 ไร่เหมือนกันนะเจ้า10 ไร่ประมาณ
โอ้โห แต่เขาก็นี่ก็ปลูกผสมผสานเนาะ
ผสมผสานนะเจ้าตาท่านฝั่งปูนก็จะเป็น ปลูกยางพารา
อืม
ปลูกยางแต่ตอนนี้จะเป็นโซนของสวนเป็นผลไม้นะเจ้า แล้วก็ข้างหลังพูดก็จะเป็นมะม่วงยังรอบก่อนที่เห็นคลิปใช่มะม่วง
โหมีมะม่วงตัวเอง อ๋อ
แก้วลืมหลัง
แก้วลืมหลัง
เจ้าเป็นมะม่วง
คือมะม่วงส้ม นี่นะครับ
ส้มอยู่นะแต่ถ้ามันสุกมากับหวานนี่คุณแม่เขายือขนาดนัก
คุณแม่ <laughs> มุดก็แม่
ถ้าเกานี่มดนัก อันนี้
<laughs> ครับ
เจ้า
อันนี้คุณแม่กำลังเก็บเงาะ
คุณแม่กำลังเก็บอยู่ เฮ้ยหอมพี่น้องเหยได้อยู่สวนมันม่วน
อืม
มันอยู่กับอย่างเขาอยู่บ้านเฮาอ่ะพี่น้องมันคนเปิ้นจะ อันนี้พอเฮาฮักเขาเป็นลูกเป็นหลาน
อืม
ไปทางใดก็มีก็คนช่วยคนเหลือ
เย็นอกเย็นใจดีเนาะผมว่า
ใช่อยู่บ้านเฮาอย่างเอี้ยหันหมู่ละอ่อนกะวัยรุ่น
เงียบดี อืม
ที่เขานับถือเฮากะอย่างใดเขาก็มาช่วยเก็บช่วยเฮาพอ
ก็เลย อ๋อช่วยเก็บแล้วก็ลวดเข้าห้องเลย
ส่วนใหญ่เจ้า
<laughs> ส่วนใหญ่แต่ส่วนน้อยเหรอ
ส่วนใหญ่ ส่วนน้อยกับมอกเลี้ยงเหล้าเทียน
อ๋อ
เลี้ยงเหล้าเทียนเขาเฮียอากะ อย่างวันเนี้ยขวัญมาแอลหาพี่ก็จะเลี้ยงเหล้าเทียนขวัญเฮีย
อืม อ๋อได้เลยพี่ได้เลย
เลี้ยงเหล้าเทียนเฮียไปซอกไก่มาต้มเฮีย
เออ
เดี๋ยวไปเอาไก่บ้านยายของมาต้องได้ซื้อหันก็เจ้าพริกขิงข่าจะไข่เต็มสวน
เออ อ่า อืม
นอกาอย่างกา
อ่ะโซนต่อไปพี่โซนต่อไป
เป็นไก่ไข่เลี้ยงไก่ไข่
ได้ข่าวว่าบะไควันนี้บะไค
วันนี้บะไข่
ปอกมาพอคือบะไค
ป่อเก็บไปแล้วแล้วเหลือแกนเดียวอันนี้
อ๋อ
เลี้ยงในนี่เจ้า
ไม่ใจบะไคนี่คือก็นึกว่าเปียวไปกินเมื่อคืน
แต่คืนลักเมาเหล้าลักเอาไข่ปอกไปทอดไปดาวมุดเข้าไปในเล้าไก่คนเดียว
เลยพอ
ไปดาวไก่
มีกี่ตัวพี่
เอ้ยบอกหู้นะบ่นักแต่ก่อนนี่มีเป็นซีปลายพุ่นก่อน
อืม อ๋อส่วนมากจะเป็นไก่ปู้หมดเลยกะนี่
ไก่บอกไก่แม่ก็มันไข่อ่ะ
<laughs>
ไก่แม่กับมันไข่อ่ะ
อันนี้นะครับฟาร์มไก่เล็กๆของพี่บูมนะครับผม
แล้วไก่ดีกว่าอันนี้แต่ก่อนเลี้ยงกบค่ะเดี๋ยวบัวบานจะเอาป่าดุกมาลง
อ่า อืม
อันนี้ก็จะเอาป่าดุกมาปล่อยพอไปถามพอละเปิ้นเอารถมาขายตัว3 บาทก็น่ะถ้าเราไปซื้อในเวียงไปซื้อต่ำ
อืม เวียง
เวียงชัย
หนองหลวงหนองหลวง
หนองหลวงเวียงชัยได้ตัวบาทตัวบาทเกิงอย่างนี้พอได้อยู่
เอ อ
เอามาขาย
รีวิวบ้านสวนตัวเดียว
รีวิวได้กะ
มาตามติดชีวิต บัวบานสักหนึ่งวันนะครับผม
อันนี้ที่บัวบานนอน
อืม
อันนี้ที่บัวบานอยู่บ่ขออนุญาตบ่เข้าไป
<laughs>
ขออนุญาตบ่เข้าไป
เอาทำไมอ่ะ
หันก็ตั้งนอกฮะนะใครตายวันนี้ฮะก้าไก่มันอุกมันหก
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ แต่อะบะอุกก็
บ่เอาบ่เข้าไปบ่มึงห้ามลักเข้าไปทายหนา
อ่ะไปโซนตั้งหลังโซนตั้งหลัง
โซนข้างหลังตามมานี่ก่อนมาพอโซนข้างหลังไปก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ อืมอันนี้คือมีห้องน้ำในตัว
อันนี้มีห้องน้ำในตัว
ได้ครับอันนี้คือเปิดซ่องในตัวเลย
อันนี้ก็ห้องนอนแต่บ่ได้นอนน้องบัวบานนอนข้างนอก
อ๋อนี่คือเปิดซ่องในตัวเลย
เจ้าอันนี้ก็คือ สถานที่ กินเหล้าของบัวบาน
อ๋อมุมเมามุมเมา
มุมเมาไว้กินแม่แรงแบบว่า
อืม
เนี่ยของกินกันอย่างเงี้ยเจ้ามากิน
คือจากบักกี้มีต้นงิ้ว <laughs> อันนี้ก็มีกระทะแอมอันหนึ่ง
กระทะตะกี้ต้นงิ้วเจ้า อันนี้เหมือนพ่อจะเอาไว้ให้บัวบานต้มน้ำอาบก็จะได้กระทะหลวงคือทุกอย่างเกี่ยวกับนรกกันนะครับเกี่ยวกับอยู่วนเวียนอยู่กับนรก
เออ รีวิวประเทศหน่อยพี่รีวิวประเทศหน่อยโอ้ยอันนี้คือเป็นของตีของปีหมดเลย
มา ใช่
โอ้โห
เป็นน้ำพักน้ำแรงพี่น้องอันนี้ตีห้องเพลงมาแต่อยากมีอย่างเป็นของตัวเอง
เออบอกได้เลยว่าวิวดีมากเลยเนาะถ้าแปลงคาเฟ่ตั้งหลังเนี่ย
วิวดีใช่พอสังเกตถ้าฝนตกแล้วมาอย่างนี้นะบนดอยนี่นะหมอกคุมอย่างนี้นะสวยแม่เจ้ามาก็ได้ยินเสียงนกเสียงอะไรอย่างแล้วก็บะนาวเพราะว่าเราขายส้มตำกับบัต้องได้ซื้อบะนาว
อืม อืม
ก็มาเก็บเอานี่แล้วก็บัตเตดบะอย่างเงี้ยเจ้ามะละกออะไรอย่างก็เก็บเอาที่สวนกรอบกรอบมะละกอกรอบ
อืม
เดี๋ยวไปพอโซนด้านหน้า
โอ้ถือว่าตั้งหลังวิวดีมากนี่ครับอันนี้มุมเมาของ
ใช่
เอ้ยถ้าสมมติว่าเอาเต้นมากางได้เอาเต้นมากางนอนได้เหรอ
บาน ได้ยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้
ใครอยากจะเอาเต็นท์มากางนะบัวบานจะมีโซนกางเต็นท์ให้
อ่าไปดูโซนกางเต้นก่อน
นี่ค่ะ
มีซึ้งด้วย
อันนี้แม่นหมดเลยกลางได้หมดเลยนี่
อ๋อนี่กลางได้หมดเลย
เส้นนี้กลางได้หมดเลยไปถึงยาวไปถึงข้างหน้า
แล้วที่กลางมาได้เราเบิ
กลางมาได้ก็ที่มันเป็นปลาบะนัด
<laughs>
ก็เป็นปลายางนี่เลยเนี่ยยางพ่อกูโก้น อันนี้ยางคุณพ่อปลูกไว้อันนี้กลางได้หมดกูเจอเขากับมากางเต็นท์กันเนี้ย
อืม อืมกลางอย่างไรพี่
กางเต็นท์กันเขาป้ากันมาแอลกางเต็นท์แบบปิ้งจิ้นกันอย่างเงี้ยเจ้า
อ๋อ
ในโซนนี้บัวบานจะเปิดเป็นร้าน
อ่า
วันหน้าจะเปิดเป็นร้านเหล้าข้างหน้านี่แบบเป็นซุ้มมันก็เป็นซุ้มนี่ก็จะติดป้ายเอาไฟปิงปองอย่างมาห้อยแล้วก็จัดนี่ปอกก็จะแปลงเป็นหลังคาฮื้อมายาวมาถึงข้างหลังแล้วก็
อืม อ๋อ แปลงเป็นจองฮะเนาะพี่สูงๆอ่ะที่เป็นเอากันล้ม
ประมาณนั้นนะ
<laughs>
แล้วก็เอาโต๊ะมาเลี้ยงแล้วก็ข้างในนี่
นี่นะครับที่จะเปิดเป็นร้านเหล้านะครับผม
ข้างใน
ถึงขาดมาได้แต่นะครับผม
ขาดมาได้เจ้าปุ๊ดตื่นแน่นอนเจ้ากูเตอะ
<laughs> นี่นะครับเดี๋ยวรอถ้าเปิดเขาจะต้องมาทายคำตอบนะครับ
นี่แล้วก็จะโซนข้างในนี่ก็จะเนี่ยเป็นห้องครัวนะเจ้าเป็นห้องครัวเป็นบาร์นี่เฮีย
นี่ อันนี้คือพ่อครัว
มันจะอันนี้อาจจะได้มาเป็นพ่อครัวนะเจ้าอาซี
คือลาออกจากเป็นลาออกจากครู
หมดเด้อ
ลาออกจากครูมาเป็นพ่อครัว
แล้วออกจากครัวมาเป็นพ่อครัวไปเลยหนึ่ง
อืม
อันนี้ไม่ใช่เกียวนะคะอันนี้บะเกียวอันนี้พ่อเอาลงไว้
บีท่านไหนก็ตีผีดูอ่ะ
บ่มีผีดุ บ่มีผีที่นี่บ่มีผีแต่อยู่หลังวัดที่มันได้
<laughs> อ่ะ
อันนะพุ่นก็จะเป็นโซนเฮียนตาลนะคะที่ไผ่ตายแล้วมันก็จะเอาเฮียนตาลมาไว้นี่คือปัจจุบันก็อยู่นี่พ่องบางครั้งก็ได้ยินกับทักทายกันพ่องอย่างนี้ถ้าว่าไผ่
อ๋อ บางเตียอยากเข้า
บางทีอยากเข้ากับเตียวเข้าไปพอพ่องว่ามันมีอย่างอยู่ในห้านกออยากบางครั้งเปิ้นกำลังเสียแล้วไหมเปิ้นกำลังตานแล้วไหมเอ๊ะมีถ้วยมีจ้อนอย่างลงเรือกอเขาก็จะเข้าไปเอาในนั้น
เอามาอย่าง
เอามาใจสังเกตครัวของบัวบานส่วนใหญ่จะเขียนว่าอุทิศให้ ที่อยู่บ้านสวนนี่นะ
<laughs>
จะเขียนว่าอุทิศให้
อ่า
คนนั้นคนนี้อย่างนี้จะเป็นจะอี้นะเจ้าถ้าเกิดว่าอยากกินข้าวหอมต้องได้ซื้อเลย
อืม อ่า
อย่างรอบก่อนที่ผ่านมานี่ข้าวภาษา
อ่า
เต็มบ้านเลยเจ้าเข้าไปปูจาห่อนึ่งซาวบาทได้มาประมาณ40ถุง
อืม
เจ้าคั่วโหขายหน้าบ้านเลย
<laughs> แต่ประเดี๋ยวนี้มันได้นะมันทำเป็นธุรกิจกันนะพี่
ทำเป็นธุรกิจนะจ๊ะ
แม่นต้องมาก่อนต้องมาก่อนอันบ่ได้ต้องจ่ายตังค์ไปก่อนถึงจะได้
ใช่เดี๋ยวกับแม่เจ้ามาประมาณตี
เออ
3ตี 4ไปห้องเพลงมา
อ่า
กำลังดีดเหล้าดีดอยู่บ่ฮู้จะย่าอย่างกะลักกรีดยางของป้าเรียนพ่องอะไรอย่างเงี้ยสวนยางอยู่ข้างนี้
เออเออ เอานี่แล้ว
<laughs> ลักกรีดยางป้าเรียนพ่องเนี่ยอู้ไปเลยนะอู้เล่นได้นะเดี๋ยวเพิ่นมาใหม่ว่ะ
เออ
มาได้
ตัวไม้เลยครับอยู่หลังสวนนะครับผม
งั้น อยู่หลังวัด
ซอยอย่างพี่
ซอย 4เจ้า
เออหมาแต่นะเฮ้ย
ปากันมาเด้อ ตักบอกในเพจเถอะก่อนตักบอกในเพจของขวัญก็ได้อันนี้สตอรี่หมาเหงา
<laughs> อ่า แมนแมนแมน
อันนี้ลงในสตอรี่หมาเหงาฝากติดตามสตอรี่หมาเหงากันตัว
กำหนดการมาได้เปิดมาได้พี่กำหนดการ
โอ้ฟังเตี้ย มาเดี๋ยวนี้อิดอยู่
อืม
ขอเก็บตังค์ทำกรรมก่อนเก็บตังค์สักวางก่อน
โอ้ยระดั บเจแล้ว
เพราะว่าเขาจะต้องไปขอจะไปมอมเหล้าป้าหลวงเมาเพื่อเขาจะไปขออนุญาตเปิ้นต้องให้เปิ้นเมาให้ก่อนแล้วให้เปิ้นแบบขี้แต่งเซนอย่างให้เฮาให้ก่อน
เออ <laughs> อืมอ่ะแสดงว่าเดี๋ยวลูกค้าประจำก็จะต้องมีอยู่แถวนี้แหละ
กูเป็นคนใจใหญ่กว่ากูเมาเหล้าแล้วก็คือเปิ้นกินฟรีเนี่ยสามอย่าง
มันใจนี่อันนี้เปิดเมมเมอร์ไว้เลยก่อนเนี่ยไลน์เนี่ย
ตู้เจ้ากะ ว่าไปเลยจะขึ้นตัวเจ้าเปิด member ได้ใดแปลว่าเพื่อถ้าเปิ้นจะอยากกินอย่างเขาเอาไปส่งไปถวายได้แต่ถ้าเป็นเหล้าเป็นยาเขาก็บอสบายเป็นกระโปงกับแก้มพอได้อยู่
อ๋อ บัจใจเขา ไป ดิวก็เปิดไว้ไงถ้าครัวอันนี้เขามาขาย
เนาะ
<laughs>
เปิด member ไว้เลย member ห่อนึ่ง ผัดห่อนึ่งกับผัดหน่อใส่วุ้นเส้น
โอเคครับเพียงเท่านี้แล้วครับพี่ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ